โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Araya Psk อีกครั้ง และวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทง <laughs> ลอยกระทงอีกแล้ว ในปี 2020 ในยุคโควิดนะคะ แต่ว่าเพื่อนหยุงหญิงก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ แล้วทีนี้ เขาก็อยากเดินถนนยมจินดา ซึ่งเป็นถนนเก่าแก่ของระยอง แล้วก็เป็นเหมือนจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาอะไรประมาณนี้ว่านัดกัน 5 โมง แต่ว่าเรามาเร็วเกินไป ตอนนี้ก็ประมาณ4โมงประมาณ 4:40 แล้ว เพื่อนแพรก็กินก๋วยเตี๋ยวอยู่เดี๋ยวเราเพื่อนแพรมากันแล้ว ให้ทายว่าฝนจะตกไหมวันนี้ เราจะได้ไปถนนยมจินดากันอย่าง รอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เมฆเยอะมาก ดูนะ ดูสิ อวยพรให้พวกเราด้วยนะคะ อยากจะมารีวิวสินค้าที่แบบเราซื้อมาแล้วก็เป็นการลงทุนในช่อง Araya Psk ของเรา ก็คือ นี่เลย อันนี้ มันคือที่ ติดหน้ารถแล้วก็เป็นแบบให้มันกดง่ายๆ อู้ แพรโทรมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล แป๊บหนึ่ง ฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยมาสปา
ขึ้นมายัง
โอ้ย ยัง คือไม่ถามว่าคนใช่ปะ
แล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวกับใครอ่ะ อ๋อ เขารออยู่เนี่ยรอจนเย็นแล้วเนี่ย
ใช่มาแป๊บเดียว
ตอนเนี้ย คือหนาวแล้วอ่ะ
วันนี้มีแดดอยู่นิดหน่อย
หนาวแล้วเนี่ย
เขาเมาส์กับพี่ที่เรียนก็ไม่ได้กลับไปเปลี่ยนชุดเลยเนี่ย
เอ้า
ไปซื้อชุดที่สตาร์เปลี่ยนเลย
เนี่ยแกจะกลับไปเปลี่ยนก่อนไหมอ่ะ ซื้อที่สตาร์ <laughs> ไปซื้อชุดใหม่เลยล่ะ แต่เขายังไม่เห็นรถแกเลย เนี่ย เอาแกเขาเห็นรถแกแล้วแกเพิ่งขึ้นมานี่ โอเค เดี๋ยวเจอกัน
พูดเลยวะ
เนี่ยแหละ อยู่นี่ มันหลบอยู่เพราะว่ารถคันเล็ก
อ๋อเห็นแล้วโอเค
โอเค บ๊ายบาย
โอเค
โอเคค่ะ เรามารีวิวสินค้ากันต่อเลยดีกว่า นี่ คือตอนแรกมันแปะกาวเข้าไปแล้ว มันก็จะติดแบบนี้เลย แล้วทีนี้เราก็กด ปั๊บ มันสามารถปรับได้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ แล้วสิ่งที่เจ๋งมากๆของมันก็คือเวลาสมมุติเราขึ้นมาในรถแล้วอ่ะ เราก็สามารถเอาแบบนี้ เอาโทรศัพท์แปะเข้าไปตรงนี้ แล้วมันจะเด้ง อย่างนี้ แล้วมันก็จะติดไปเลย แต่ว่าถ้าตอนที่เราเอาออกเราก็ทำแบบนี้กดตรงนี้ ข้างๆสองข้างบีบเข้าหากัน เสร็จแล้วเราก็สามารถดึงโทรศัพท์ออกมาได้ง่ายมาก ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบสะดวกสบายกับการใช้ชีวิต แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมา <laughs> รู้สึกแบบว่ามันรกหูรกตานิดหน่อย แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าโอเค เหมือนแบบมีมือเพิ่มมาอีกอันนึง รู้สึกแบบโอเคมาก นั่นแหละ ใครสนใจก็ไปดูแบรนด์นี้ได้ FOX แล้วว่ามันโอเค เราซื้อที่ Tesco Lotus ที่สาขามาบตาพุธนะคะ ร้านเบเบโฟนอะไร <laughs> หาเพื่อนก่อนนะ ประมาณเกือบจะแทบจะทั้งตลาดสตาร์แล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนแพ้ก็ยังหาชุดไม่ได้เหมือนเดิม เนี่ยจะครบแล้วเนี่ยตลาดสตาร์แต่วันนี้คน เอ้ย วันนี้ เดี๋ยว ช่วยหน่อย
น้องเขาก็อยู่เฉยๆ
นอน โอเค
จะพาน้องกลับบ้าน
ไม่วันนี้วันเสาร์ไม่ค่อยมีคนมาตั้งร้านเท่าไหร่เลยอ่ะ
วันลอยกระทงไง
เขาอาจจะไปตั้งร้านที่ถนนยมจินดา เขารู้สึกว่าเขาเดินถอยหลังแล้วเขาระแวงนิดนึง
แล้วเธอมีสุดกว่าตัวเมื่อกี้ป่ะ
ไม่บอกก่อนเหรอ
ไม่บอก
จะลองนั้น
จะลองตัวไหนลองตัวไหน
ลองตัวนี้
หนุนนุ่นลองตัวนี้นะ
<laughs>
ทริปยังไม่ต้องจองจองชุดก่อน
ถือให้หน่อยได้ไหม
โอ๊ย อ่ะ
แต่งตัวอย่างนี้แหละรุ่นใหม่
เดี๋ยวมาดูใหม่วินะอยากลองอันนี้อ่ะ
ลองดิ
ลองได้ไหมอันนี้
ลองดิ
ลองนี้ดีกว่า
ลอง ไป เอ้าแล้วอันนั้นน่ะ ยาวๆอ่ะ
อันนี้น่าจะใส่ได้บ่อยกว่า
เหรอ เอ้า ก็เผื่อไปใส่ไปทะเลด้วยกันไง ลองเลย ลองไปให้หมดอ่ะ ในที่สุดนะคะ เพื่อนแพ้ก็ได้ ลองชุดสีเขียวแล้ว โอ้นางจะเปลี่ยนร่างแล้วค่ะ แปลงร่าง นี่คือชุดนะ
ถอดยังไงวะ
เอ้า <laughs> ไอ้บ้า <laughs> อ่ะ ถอดเลย ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เสร็จยัง อ้าว เสื้อ
แต่หอบกล้องไปแล้ว
เออ เขาก็ใส่อันนี้ไปไง ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงยัง
ใกล้ละ เดี๋ยวมีที่จอดก็จอดเลย
โอเค สุดท้ายก็ฝนตกนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดู บรรยากาศกัน ข้างใน แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยว อัปเดตก่อน อัปเดตว่าหญิงกับหมิวมาแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงถนนยมจินดาแล้วนะคะ เปิดเข้ามาเมื่อกี้ฝนตกนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ไม่ตกแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาหญิงกับหมิวกัน
ไปเดินไปเลยเพื่อนรอ ลีลาลีลาอวดชุดอวดชุดเมื่อกี้ไม่ได้มาชุดนี้ <laughs> เดินไปเลย
กว่าจะเจอหมิวกับหญิงอะดูไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
โทรหาโทรหา
อะไรนะ
โทรหา
ต้องโทรใช่ไหม ไปสวยก่อนนะ
ไม่เห็นเลย
เห็นอะไรเห็นยัง อันนี้น่ารักปะ แกว่าไหนดีอ่ะ
อ้าว
เขาแอบอยากได้อันนี้แล้วอันนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่แก่เขายังไม่
ยังไม่เจอหญิงกับหมิวเลย โดนต้นไม้ไปอีกแล้ว
ฮัลโหล
คุณหมิว ในที่สุดเราก็ได้พบกันโดยบังเอิญ
บังเอิญเหรอวะ
โทรตามตั้งแต่เช้า
ใช่บังเอิญเหรอ
โดยบังเอิญ
คือโทรไล่โทรหาทั้งกลุ่มเลยนะนุ่นโทรแพรโทรหญิงโทร
เมื่อกี้ อะไร
เออหมิวมึงไม่รับสาย
เออ
กูหาหมออยู่
ช้ามากอะหมิว
หาหมออยู่เด้อ หมออะไร
นึกว่าไม่มาละ
ฮะหมออะไรหมอหน้ากดสิวอยู่ มึงเปิดอาทิตย์ละครั้งเหรอฮะอาทิตย์ละครั้ง ครั้งที่ไหนอะ แถวๆกงหัว มันมีแบบฮะ
นี่อะไรนี่
ดูหน้ากูหายปะล่ะ
ไม่เห็นมี
อืม
เอา6 ชิ้นค่ะ
วันนี้เขาไม่กินเนื้อนะ
จริงเหรอ
วันนี้วันพระ
วันพระ
พอดี
โหนุ่น
It's my day
ฝากหน่อย
อันนี้พี่แถมให้ชิมนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมันดูน่ากินมากอ่ะ
เอากินได้เลยนะคะ
ค่ะ
อุ้ย ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนแพรแนะนำหน่อย
ไม่รู้ว่า
เขาเรียกว่าศาลอะไรนะที่เนี่ยจำไม่ได้แล้วอะเคยมาตอนเด็กอะจำไม่ได้อะ
วัด
ตอนเด็กคือ
สวยมากเลยอ่ะ
มันเป็นโรงทานตอนกินเจย่ากูชอบพามากิน
เออใช่ใช่ใช่เป็นลมทาน
หารูปลงไอจี
เฮ้ยที่บ้านเขาฟ้ากับพลไปเดินไปหาดิ
อะไร อ้าวมาเหรอ
อืม
มานี่เหรอ
โอเค
นี่ไง
มาลูกงานน้อง
เจอพ่อแพ้เฉย
อันนี้ก็อัดอยู่เหรอ กูเทสกล้องอยู่แต่คือ
ปวดฉี่อ่ะไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก่อนแล้วเข้าให้หลัก
นี่ไงศาลเจ้าแม่ทับทิมก็มีห้องน้ำนะตรงนี้เลย ใครปวดก็มาได้เลยนะจ๊ะ นะชื่ออะไรอ่ะ
จ้ะ
ตกลงว่าไง
เฟซบุ๊กขอมือค่ะขอบคุณค่ะ
เฟซบุ๊ก
รถแรม
ขอมืออีกข้างได้ไหม
เย็นตาโฟเหรอ
ขอมืออีกข้างได้เปล่า ข้างนี้
เย็นตาโฟ
โอ้
ก็ข้างนี้
แยกแยกแยก
ย
ไม่ได้ให้ไว้ให้ข้างนู้นเหรอขอมือข้างนู้นไม่ได้เหรอ
เออไป ไปกูก็รู้จักไงก็เคยไปกินด้วยกันแล้วไง
โอ้โอ้โอ้ยนอนง่วงไปแล้วอ่ะ
ไปกินปลาตำยำเป็ดปะ
ป่ายำตำเป็ดเหรอเฮ้ยเอาอยากกิน
อ่านุ่นไปโอเคอยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเอารถมิวไป
โอ้ยขอเกาได้ปะ
โอเค
นุ่นอยากไปเอารถก่อนปะมันใกล้บ้านนุ่นแล้วอะ
เออได้ไหมอ่ะ
เออเออไปเลยเจอกันที่ร้าน
ได้เดี๋ยวไปส่งนุ่นก่อน ก็พานุ่นไปเอาร้ถก่อน
โอ ยมันเจ็บไหมเนี่ย
คอหมูทอด
รีบสั่งจังวะ
ยำยำแต่ว่าที่เรากินกันวันนั้น อ่าเออเดี๋ยวพิมพ์
ยำเห็ดหูหนูขาวมีไหม
เออเดี๋ยวพิมพ์ไปเดี๋ยวพิมพ์ไป
โอ้
ต้องถามวีแกนให้นุ่นด้วย
พออย่า โอเค
จะมารับเหรอ
มารับเขาเหรอ แต่รถเขา
ทำไมก็ไปเลยก็เนี่ยไปรถไอ้หมิว
หลังจากที่เราได้ไปเดินตลาดยมจินดานะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เราก็ได้เจอของกินมากมาย
ขายอะไร
<laughs> ได้เจอของกินมากมาย แล้วก็มีแบบกิจกรรมเยอะมาก แต่ว่าเรายังไม่พอแค่นั้น เพราะว่าเราไม่ได้กินเลย เราเดินอย่างเดียวเลยคนเยอะมาก นี่ เราก็เลยมาจบร้านสเต็กพี่หมี ใช่
เอ้ยถูกแล้ว
ถูกต้อง เออ เย่ ดูของกินเรานิดนึงเอาไหมเพื่อนๆ เพื่อความยั่วๆ
ไม่เสียแรงนะเสีย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วย หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะแชร์ว่าเพื่อนๆไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้ตรงข้างล่างนี้เลยนะคะทุกคน และวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย